ใจใส ใส่ใจ
สวัสดีครับน้องๆ วันนี้มีเหตุการณ์ที่ทำให้ใจใสใจกล้าตกใจมาก แล้วคุณพ่อกับคุณแม่จะทำยังไง เราตามไปให้กำลังใจกันนะครับ มาครับ
อุบัติเหตุ พ่อค่อยค่อยขับรถกลับเข้าบ้าน ติดอยู่หน้าร้านอาหารใหญ่ๆ อยู่ๆเสียงตึง ดังปึ้ง ตกใจ รถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวข้างมาชน ใจใส นิ่วหน้า ใจกล้าสะดุ้ง พ่อทำหน้ายุ่ง จอดขอบถนน แม่คอยลูบหลัง ไม่ต้องลุกลน พ่อบอกทุกคน เดี๋ยวปัญหาคลาย พ่อเปิดประตูไปดูพูดจา เขาขอโทษมาที่ทำวุ่นวาย ทำผิดรับผิดเป็นเรื่องง่ายง่ายแม่สอนลูกชาย ลูกสาวจดจำ
เวลาเกิดอุบัติเหตุไม่ต้องตกใจครับ ทุกปัญหาแก้ได้ ถ้าน้องๆหายตกใจแล้ว เราไปวาดช้อนส้อมกันดีกว่าครับ นี่ก่อนนะครับ รีรีก็ได้ครับ รีรีที่หนึ่งแล้วยังมีรีรีที่สองครับ เติมเป็นด้ามออกมาเลยครับ ปลายช้อนนิดนึง ส้อมเราเริ่มจากสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ลากเส้นตรงทำเป็นซี่แหลมๆสี่ซี่ครับเรามาลงสีกันอย่างสนุกสนานนะครับ ระบายสีฟ้าลงไปเลยครับ ระบายไปครับ ปื๊ด นี่เราใส่ลายไปนิดหน่อยนะครับ เป็นสีแดง ระบายสีเขียวลงไปตรงสี่เหลี่ยมที่เป็นสุดปลายด้ามของส้อมนะครับ และสุดปลายด้ามของช้อนเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมวาดมาอวดกันตามที่อยู่นี้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ